โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในวันที่เจ็ดนะครับผมเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมพูดอย่างนี้หรือเปล่านะฮะเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับ เดือนหน้านี้เราจะได้เล่นเกม Ark Survival Evolved Ultimate กันแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาอ่านกันบ้างสิเดี๋ยวนี้เขาเพิ่งเปิดเผยออกมาครับผมข้อมูลล่าสุดนะครับสิบชั่วโมงที่แล้วนะครับเออจริงๆก็เปิดเผยในอะไรของเขานู่นแหละนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้ไปดูนะฮะอ่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเราได้โชว์เกม Ark Ultimate Survival Evolved Mobile นะครับเออพูดไปเหอะนะฮะ <laughs> เออตัวอย่างเนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วนะครับผมก็ภาพนี่แบบแบบในคอมเลยนะภาพในคอมเลยแต่ว่าปุ่มปุ่มกดเล่นอ่ะเป็นใน mobile ส่วนเกมเนี่ยจะฟรีหรือเปล่าดีนี่เลยนะครับผมราคาประมาณเท่าไหร่ Ark Ultimate Mobile Edition เนี่ยนะครับเป็นเกมฟรีนะครับคุณผู้ชมพระเจ้า เกมฟรีว่ะเราไม่ต้องซื้อหรอกนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะจะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับผมเกมดังกล่าวจะวางจำหน่ายในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่นี้เองนะครับคุณผู้ชม เราอยากให้ผู้เล่นได้เล่นภายในคริสต์มาสนะครับโอ้โหเดือนหน้านี่เองนี่เลยนะครับผมอุปกรณ์ใดที่สามารถเล่นเกมได้นะครับ iOS เนี่ยต้องเป็น iOS สิบแปด ขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าถ้าใน iPhone เนี่ย iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยยังจะเล่นไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมเออ เอ็กซ์ อาร์ นะอย่างเดียวเลยนะฮะคุณผู้ชมนะส่วนใน Android เนี่ยต้องมีขนาดแรมอย่างน้อยสี่จิกนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมเออแจ๋วเลยว่ะทีนี้เออถ้าได้เข้าเกมไม่น่าจะเด้งแล้วมั้งฮะ <laughs> เนี่ยส่วนอุปกรณ์ที่เราได้ยืนยันว่าเล่นเกมนี้ได้นะครับก็จะมี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมเป็นชิปเซ็ต Snapdragon นะฮะคุณผู้ชมพวกเออ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม นู่นเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมันมันรู้สึกมันกินสเปคแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอ่อ Samsung ที่เป็น เอส ยี่สิบสี่ ที่ใช้ ซี พี ยู Exynos ก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ OnePlus สิบสอง อาร์ นะครับที่กำลังจะเข้ามาใหม่นี้เองนะครับคุณผู้ชมอือเฮ้ยมันมานานแล้วด้วยว่ะไอ้ OnePlus นั่นนี่ สิบสอง อาร์ เนี่ยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ Nothing Phone Google Pixel นะฮะ Google Pixel แปด เอ นะครับผมลองจนถึง Google Pixel ห้า เลยนะครับผมก็เล่นได้นะครับแล้วก็ Razer Phone สอง โอ้โหไอ้รุ่นบ้านี่ในตำนานเลยนี่หว่า Razer Phone สอง นะครับ <laughs> นานแล้วนะรุ่นนี้แล้วก็ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับผู้ชมธรรมดาอ๋ออุปกรณ์ที่เล่นไม่ได้คือมีสองเครื่องแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมมีแค่ Xiaomi Poco เอ็ม หก Pro นะครับผมแล้วก็ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะฮะคุณผู้ชมแค่สองเครื่องนี้นะครับเล่นไม่ได้นะฮะส่วน Xiaomi สิบสี่ Pro อะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะเล่นได้นะคุณผู้ชม Xiaomi สิบสี่ Xiaomi สิบห้า นี่น่าจะเล่นได้นะฮะ ส่วนใน iOS นะฮะผมก็สามารถโหลดได้ใน App Store ได้เลยนะครับ ทุกประเทศนะครับผมจาก หรือว่าจะโหลดจาก Epic Game Store ได้อีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมเออนี่ ส่วนใน Android นะครับสามารถโหลดได้ใน Google Play แล้วก็ Epic Game Store นะครับผมได้อีกเช่นกันนะคุณผู้ชม โอ้ มาเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ของเกมกันดีกว่านะครับใช้ประมาณเท่าไหร่นะเขาบอกว่าคุณต้องเหลือพื้นที่ไปประมาณเจ็ดกิกนะครับสำหรับเกมพื้นฐานประมาณหนึ่งถึงสองกิกนะครับสำหรับแผนที่เพิ่มเติมและให้ดาวน์โหลดนะครับคุณผู้ชมเออก็ เหลือพื้นที่ไว้สักสิบกิกไปเลยผมว่านะครับจะได้แบบลื่นๆนะฮะคุณผู้ชมพื้นที่เกมน่าจะมามีประมาณเจ็ดกิกนะฮะ อ่าฮะส่วนโหมดผู้เล่นหลายคนเนี่ยนะครับผมเขาก็จะ ให้สำหรับเครื่องหนึ่งสำหรับหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ เออแต่ว่าเราสามารถย้ายไปเล่นในเครื่องอื่นได้นะครับผมแบบว่าใช้ ไอ ดี เดียวกันอะไรเงี้ยนะฮะอุ้ยแจ๋วเลยว่ะ เฮ้ย ดีเลยทีนี้มันก็เก็บข้อมูลได้เลยเดี๋ยวนะฮะคุณผู้ชม มา ความคืบหน้าของการซื้อเกม Ark Mobile เก่าจะถูกโอนไปเกมใหม่หรือไม่นะครับอันนี้คือ ไม่นะคุณผู้ชมเออ Ark Ultimate Mobile Edition เป็นประสบการณ์ ใหม่โดยอิง จากเวอร์ชันคอนโซลนะครับผมของ Ark Ultimate ไม่มีสิ่งใดจากเกมเก่า ที่เข้ากับเวอร์ชั่นใหม่นะครับพระเจ้า เกมเก่าจะถูกลบหรือว่า พระเจ้า เกมเก่าจะถูกลบ ผมคิดว่า ผมคิดว่าเกมตัวเกมเวอร์ชันเก่าน่าจะถูกลบนะครับคุณผู้ชม เออเพราะว่ามันเข้ากันไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะครับมันโอนมันโอนไป Ark Ultimate ไม่ได้นะครับผม Ark Mobile ของเราเนี่ย แม่แสดงว่า map ที่เราเล่นกันคงจะ เอาไปไม่ได้นะเพราะว่ามันแตกต่างกันคนละเกมเลยนะคุณผู้ชมไปขอไปดูหน่อยดิ อืม ขอไปดู เซิร์ฟเวอร์ของผมหน่อย โหมดออฟไลน์ของผม เออ พระเจ้าเราจะต้องได้ลากันแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชม ขอเดินกลับบ้านแบบชิวๆนะ บอกลาไททันได้เลย นะ โอ้ไททันกีก้ากิฟฟินนะครับทีเล็กนุกยักษ์ เมกาทีเลียมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เจ้าหมู บ๊ายบายลูกน้อง พี่ไปก่อนละ แบตพี่ก็จะหมดละ เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกนะนอกจาก คลิปนี้นะครับผมนอกจากคลิปนี้ไป แม่ บ๊ายบายบ๊ายบายไอ้น้อง โอ้โห มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับผมในการเล่น เซิร์ฟออฟไลน์อันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจับไททันมาเยอะมากๆเลยนะครับ เออ นี่คือ เซิร์ฟออฟไลน์ที่น่าจะโหดที่สุดของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้เล่นต่อนะ อ่ะรู้อยู่แล้ววันนี้ต้องมาถึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใน ARK อันใหม่ โอเคเดี๋ยวสำหรับ ARK อันนี้ก็ บ๊ายบายนะ ไปเดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อเลยดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับโหมดผู้เล่นหลายคนนะหรือว่าโหมดออนไลน์นะครับผมจะมีเซิร์ฟเวอร์กี่เครื่องให้ใช้งานเมื่อเปิดตัวนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน การเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของเราจะเป็นไปอย่างช้าๆและค่อยๆ เป็นเพื่อ ให้การเปิดตัวไปอย่างเริ่มราบรื่นนะครับผมเราจะเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ การแบบเป็นชุดๆจนกว่าเราจะมีความจุเพียงพอสำหรับ ผู้เล่นทุกคน อันนี้คือเขาจะค่อยๆเปิดเซิร์ฟเวอร์ทีละนิดทีละหน่อยออกมานะคุณผู้ชมนะ เออ นี่ จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เป็นทางการไหมเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เป็นทางการสามารถใช้งาน ได้ในช่วงเปิดตัวเราหวังว่าจะสามารถเปิดใช้งานได้หลัง จากเปิดตัวแต่ยังไม่มีกำหนดการประกาศในตอนนี้อ๋ออันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถสร้าง เองได้เนี่ยนะคุณผู้ชมเออ ก็ ยังไม่แน่ใจนะ สำหรับผู้เล่นหลายคนเนี่ยนะครับผมหรือว่าโหมดออนไลน์เนี่ยเขาก็จะค่อยเปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะเออจะไม่เปิดตู้มเดียวแบบหลายเซิร์ฟนะครับคุณผู้ชมจะเปิดทีละนิดทีละหน่อยให้เราเล่นกันนะนะ อ่า ส่วนพวกโปรเนี่ยนะเกมนี้จะวางจำหน่ายพร้อมกับมาตรการรักษาความปลอดภัย ป้องกันโกงชุดใหม่นะครับคุณผู้ชมว้าว <laughs> พวกโกงมึงตายแน่พวกโกงมึงตายแน่ซึ่งจะได้รับการอัปเกรดนะครับอย่างต่อเนื่องหลังจากวางจำหน่ายด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับผู้ชมเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติมแม่รู้สึกว่าเขาจะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับพวกโปรนะเออ ค่อนข้างที่จะ อันตรายและแรงเลยว่ะแหม โอเคอย่าไปหาโปรกันนะคุณผู้ชมนะเขาจะอัปเดตตลอดนะเดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนการปรับคูณเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคุณสามารถปรับคูณได้เลยนะเหมือนในคอมเลยผมคิดว่ายากง่ายปานกลางนะคุณผู้ชมนี่ปรับได้เลยนะ นี่ ส่วนเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยก็จะมีให้เราเล่นด้วยนะคุณผู้ชม นี่ไง คุณสามารถพบได้ในที่นี่เช่นกันโอ้โหสุดยอดไปเลยไหมล่ะ เออส่วนสิ่งมีชีวิตใน Ark Ascended นะครับผมหรือว่า Ark ที่ออกมาใหม่เมื่อกี้นี้นะครับคุณผู้ชมมือพูดไปเหอะ ก็จะไม่มีเข้ามาใน Ark Ultimate ของเรานะคุณผู้ชมเออส่วนการลง mod เนี่ยก็จะไม่มีให้การลง mod เหมือนกันฮะ แย่เลยอันนี้ เราจะลงโดโดเล็กยังไงวะเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยไอ้งัวบ้านี่มันก็ร้องจังเลยวะ ไม่มีการลง mod นะฮะคุณผู้ชม ส่วน Ark Pass เนี่ย คือการสมัครรายเดือนหรือรายปี ในระหว่างการสมัครสมาชิกคุณสามารถเข้าถึงแผนที่ วางจำหน่ายทั้งหมด God Console และสิทธิพิเศษเช่นโบนัส เอ็กซ์ พี และกุญแจฟรีรายเดือน โอ้ Ark Pass ก็มานะคุณผู้ชมก็เหมือน ซื้อ Valor Pass นั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมก็มีนะ นี่สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมนะ อืม ส่วนแผนที่แยกเนี่ยสามารถซื้อได้นะคุณผู้ชม แสดงว่าแผนที่อื่นเนี่ยเราสามารถ เสียตังค์ซื้อได้นะฮะ ไม่ได้ฟรีนะฮะคุณผู้ชมแผนที่อื่นเนี่ย เออ แผนที่จะมีราคาเท่าไหร่นะผมรายละเอียดของแต่ละภูมิภาคนะฮะคุณผู้ชมยังคงอยู่ระหว่างการสรุปนะครับ อ๋อ ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะ วางขายแผนที่แล้วเท่าไหร่ ผมคิดว่าจะ ร้อยบาท ร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณนี้น่าจะดีนะ แผนที่หนึ่งถ้ามันแพงกว่านั้นผมก็ เดี๋ยวเรามาดู God Mode นะฮะคุณผู้ชม God Mode ก็จะมีให้เราได้เล่นกันด้วยนะฮะ นี่ God Mode ก็ซื้อแยกเหมือนกัน นะ God Mode ซื้อแยกเหมือนเดิมเลย ตัวเกมใหม่เนี่ยเขาจะมีเรื่องกุญแจด้วยนะ กุญแจก็จะเป็นเงินในเกมนะครับผมก็น่าจะมาแทนแบบว่าพวก Ember อะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมกุญแจสามารถเอามาซื้อได้นะฮะ นี่ผู้เล่นจะใช้กุญแจเพื่อทำอะไรนะครับผมกุญแจสามารถนำมาใช้กับกิจกรรมต่างๆนะครับผมในเกมเพื่อประสบการณ์ใช้งานบนมือถือของคุณได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม กุญแจเนี่ยมันมาแทน Ember เลยนะเนี่ยนะคุณผู้ชมกุญแจเนี่ยจะมาเป็นเงินในเกมนะโอเค สำหรับการวิเคราะห์นะครับผม Ark Ultimate Mobile Edition ก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเออ สรุปคือ โอ้โห ไม่แดกสเปคโคตรๆนะครับผมเนี่ยดูจากอุปกรณ์ที่รองรับเนี่ยเป็น เอ ที สี่ Ultra เลยนะ โอ้โห นี่ขั้นต่ำนี่คือ Razer Phone สองนะครับผมแล้วก็ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เลยนะ โอ้โหโคตรแพงเลยนะ เอส ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนี้กี่หมื่นวะเนี่ยนะครับมือสอง โอ้โหเกมมันเอาเรื่องนะ แจ๋วเลยส่วนอุปกรณ์ที่ไม่รองรับก็จะมี Xiaomi Poco เอ็ม หก นะครับ ที่ใช้ ซี พี ยู เป็น Mali นะครับผมแล้วก็ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะครับผม จี พี ยู เป็น Mali นะครับ เออน่าจะเน้นพวกแบบ จี พี ยู Mali เนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้นะผมคิดว่าน่าจะไปใช้ Adreno แทน นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับการสรุป Ark Ultimate Edition นะครับระหว่างนี้เราก็ต้อง รอเล่นกันไปก่อนนะเออเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมไปก่อนแล้วกันเออไปไปไป